เอกสารเราส่งครบถ้วนนะครับ3โครงการครับผม
รับรองรายงานการประชุม
ครับยาว 117 เมตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ไม่น้อยกว่า4ค่ารวมความยาวแล้วก็234
ครับ ทางเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับเนื่องจากติดขัด ในเรื่องของ ผ่าน จากเทศบาลเมืองชลบุรีเพื่อไปยังเทศบาลเมืองบ้านสวน นะครับซึ่งในที่ดินแปลงหมู่บ้านจัดสรรขึ้นแล้วก็จะมี หอพักค่อนข้างที่จะมาก ไปที่จะไปโรงเรียน เบลลี่ได้นะครับ
ไม่ยกให้แต่ยินดีให้สร้างเขามีหนังสือยินยอมอนุญาตให้สร้างได้แบบใช้ แต่มันไม่มีการปรับปรุง
แล้วอย่างนี้ถือเป็นทางตลาด คนว่า ตอนนี้อบต เขาว่าถ้าเป็นเอกชนต้องไปยกให้มัน เอาไปไม่ได้ ความจำเป็นคือว่า
ใช้ไม่ได้เลย
เทศบาลไม่สามารถ
มันก็ได้ประโยชน์ ที่ว่าเราก็ลงที่มันสวยที่น้ำไหล
แต่พอทำไป
การตีความมันก็คงเป็นทางสาธารณะคือถ้าอยู่ต่อไปมันต้องเป็นอยู่แล้วคือ
ผู้ว่าสมบัติยุทธการลงใช้ แบงค์
คนรวย
คือ ไม่ยอม ก็มีอาคารพาณิชย์ข้างในค่อนข้าง
เป็นของคนอื่น
แล้วก็ข้างในเป็นทาง
เกินนะเกิน50 ปี
แต่ไม่มีใครไปฟ้อง
ที่ดินเท่าที่ผมทราบมันจะเป็นชื่อเขาแบ่งเป็นแปลง
คือคนตาย แบ่งเป็นปัจจุบันได้ยัง
ปัจจุบัน
มีใครบอกตอนให้ตอนนี้พออนาคตไม่อยากให้สิ่งปลูกสร้างโยธาโดนหมดแล้วใช่ไหม
เมื่อวานมี
การเนี่ยเหรอ
ครับเดี๋ยวมันมีที่ยังไม่จบต้องพิจารณาว่าจะถอนออกก่อน
งบเทศบาลมันลงไม่ได้เมื่อลงไม่ได้เนี่ย คือ
อันนี้งบประมาณ 780,000 บาทนะครับ ผู้เสนอโครงการได้ชุมชน
เป็นโฉนดของเทศบาล ครับ
อยากให้วัยรุ่นไปยึดก็แล้วกัน
ขออนุญาตที่ประชุมครับ
4 คูณ 14อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะเป็นประกอบแบบให้ตรง
ครับที่มาของคำว่าโรงเรียน โครงการโรงเรียน
เหมือนกับการบูรณาการเอา ที่มารวมกันมีการทำงานของ องค์กรด้านความปลอดภัยแล้วก็
เป็นค่าพาหนะ
ท่านเข้ามาเป็นแสนคนนะคะแล้วในตรงนี้ด้วยนะรายได้ส่วนหนึ่ง
ลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะมีข้างในก็จะเป็นศูนย์วงจรปิดมี
ไม่เป็นไรเพราะเราแข็งแรงอยู่แล้ว
เราอบรมมาแล้วแต่ว่าคือยังไม่มีสำนักงานเป็นที่มันเป็นประชากรแฝงอีกประมาณแสนสองแสนคนนะครับ เบื้องต้นนะครับตามเอกสารแบบตามแบบ
ค่ะก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ โครงการ